เออเออเออเสียงหัวใจเสียงหัวใจ ไอไอคลิปนั้นอะ
เออ
คลิปรีดหน้าบักเต้
อ่าโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำการวิพากษ์คลิปของตัวเองไป
ทำไมมึงไม่เปิด
ฮะ
ทำไมมึงไม่เปิดคลิปก่อน
ไม่เอาไอ้เหี้ย ละคือคืองี้เว้ยเราเราเรามีนโยบายใหม่แล้วเว้ยไม่ไม่ใช่เราอะกูมีนโยบายใหม่แล้วเว้ย
เอาอีกแล้วอ่ะ
เออนี่ก็คือเราจะมาพูดกันก่อนว่าเราจะมาวิพากษ์งานตัวเองเชื่อไหมเมื่อกี้ได้จำคัดด้วย
อืม
เออเราจะมาวิพากษ์งานตัวเองเว้ยก็คือเราได้ลงในส่วนของตัวอ่าหนังสั้นของเราไปใช่ไหมเรียกหนังสั้นได้ไหม
อ่าอดีตหนังสั้น
อดีตหนังสั้นแล้วกันมันเคยมันคือโปรเจกต์ที่เราดองเอาไว้จนเค็มอ่ะอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูงานกันก่อนเลยแล้วเราก็จะมาฟังอ่าทัศนคติของเอ่อตากล้องของเรากันว่าทัศนคติของตากล้องเราเป็นยังไงแล้วเราก็จะไปทีละคนทีละคนว่า ไอ้เมฆที่เป็นผู้กำกับมันจะรู้สึกยังไงบักโอที่เป็นคนแสดงจะรู้สึกไงแต่บักโอเนี่ยอาจจะมาในเคสของ Discord ว่ะ
อืม
<laughs> อาจจะมาในรูปแบบของ Discord ว่ะไอ้เหี้ย
มายากกว่าเพื่อนก็เงี้ย
เออ บักเต้ก็เดี๋ยวบักว่างวันไหนค่อยไปบักโบก็ไม่แน่อาจจะ Discord เหมือนกัน
ติดคอร์ดเพราะบอกโอ
เอออาจจะ Discord เพราะบักโอก็ได้นะไอ้ยังไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกันเลย
อืม
เออ เนี่ยมึงมึงรอดูตอนดนตรีขึ้นนะ
อืม
นี่ <laughs> ถ้าเกิดว่าฉากหลังมันแบบ ถ้าเกิดฉากหลังมันไม่ใช่อะไรที่เป็นไทยบ้านเนี้ยกูว่าโคตรโคตรเท่ไอ้เหี้ย
เออ กูก็ว่างั้นแหละ
เออ
สายยางแม่งยาวไปหน่อย
เออ
ก็นี่ไงกูไม่ได้ถ่ายดิไอ้สัตว์
นี่
ถ้ากูถ่ายก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้
<laughs> ด่าจากใจจริง <laughs> ด่าจากใจจริงเลยน้อง
น่ะกล้องเบลอร์ไอ้สัตว์เห็นแล้วเมื่อกี้
แต่แต่แสงสวยนะแต่แต่จะว่าไปได้นะแสงสวยอยู่นะ
เออ เออสวยแค่แสงอ่ะนี่ไงแสงหายมึงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อขอตรวจบัตรประชาชนคุณหน่อยครับ
แสงไม่เหมือนเดิมเนี่ย
ผมบอกว่าไม่มีพี่จะมีปัญหาอะไรกับผมไหมครับ ผมเป็นตำรวจผมต้องตรวจคุณโอ้โหเป็นตำรวจตรวจทุกคนแล้วผมขอตรวจพี่ได้ไหมครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชน
น่ะกูอยู่ กูอยู่จะจะหลุดเฟรมอยู่แล้วน่ะ
ยืนไม่ดีเองหรือเปล่ายืนไม่ดีเองหรือเปล่า
ได้ครับ อ๋อมาสิครับ
นั่นกูหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวก็บัตรนะ ไหนขอดูหน่อยนะ เอาเปิดดู
น่ะแต่กล้องแม่งไม่เก็บเฟรมกูอ่ะเห็นไหมมันถอยไม่ถึงระยะเออ ก็กูไม่ได้ถ่ายเองไง โอ้
กูไม่พูดเยอะนะอันนี้
โอ้กูปวดหลังชิบหายฉากเนี้ย
กูกูจะไม่พูดเยอะนะอันนี้คือกูมาฟังทัศนคติมันกูไม่พูดเยอะ
เออแล้วฉากเนี้ยไอสัตว์เหนียวหัวชิบหาย
<laughs> กูมาฟังทัศนคติมึงอย่างเดียวไอ้น้อง
ถ่ายค่ำด้วยไอสัตว์ ใครสาผมไม่กลัว
นะจำไม่ได้วะบักโอเลยว่าบักเมฆปะ
โอ้มั้ง
ตื่นแล้ว
ครับพี่
มึงตัดมาเช้าเลยเนี่ย
ตื่นแล้วฐาน
อ๋อถือว่าไอฉากเนี่ยกันนั่นแหละจริงๆเราต้องมีควรควรจะมีฉากฉากถ่ายเพิ่มไง
ถึงฐานแล้ว นอนเหี้ยแล้วตื่น
อืม
เออแต่ว่าอันเนี้ยคือถือว่าจำคัดมาเลยเพราะไม่ได้มีฉากที่เราถ่ายเพิ่มไง
ฐานแล้ว
อืม
ตัดเท่าที่มี
เออ ถึงฐานแล้วมึงต้องทำอะไรถึงฐานแล้วมึงต้องทำอะไร
อืม เออนี่ดีหน่อยกูถ่ายเองไม่ได้เครดิตนะ
เปิดรั้วให้กูดิสัตว์ไป
เออทำไมไม่ไปเปิดรั้วไอ้สัตว์เอ๊ะ
พี่ ได้เลยครับเดี๋ยวน้องจะจัดให้ครับ
โอเคเลื่อนเลื่อนกระตุกไปนะใช่กูเอง
มึงร่วมมือกับบอกไม่ทำกันนี่ ร่วมมือร่วมมือ cooperation ไอ้น้อง
อืมกล้องแม่งวืดเอ้าเอ้า เอ้าขี้นกไอ้สัตว์
ขวางทางว่ะพ่อมานี่ไปเหี้ย
นี่ถ้าเกิดว่าขอยืนยันครับถ้าเกิดว่าฉากนี้เบื้องหลังไม่ใช่อะไรที่เป็นป่าไม้มันจะเท่กว่านี้
ศาลพระภูมิ
ยืนยันคำเดิมไอ้เหี้ย
เอาหนังไทยบ้านก็ต้องถ่ายแบบไทยบ้านดิวะ ฉากนี้กูเซตตั้งนานชิบหาย
เราวะไอ้เหี้ยเราถ่ายหนังไทยบ้านแล้ววะเนี่ยกูเพิ่งรู้
เออ ฉากนี้กูเซตตั้งนานกูจำได้ กูไม่ได้โฟกัส
มึงคิดว่าเป็นหน้าที่กูเหรอที่ต้องเปิดประตูให้มึงอ่ะ
อยากฟังในมุมโบจังเลยครับ
กูจำได้กูไม่ได้ซูมฉากเนี้ย ไอ้เหี้ยเมฆซูมแล้วมันปรับโฟกัสเอง
อยากฟังในมุมแบบโมแบบโบจังเลยเว้ยไอ้เหี้ยแบบ
ถ้ากูอาบน้ำเสร็จแล้วมึงยังไม่ตื่นนะ
ไอ้คนโดนหยุมหัวมันจะพูดว่ายังไงไอ้เหี้ย
เจ็บดิ นกเยอะจังวะ
นี่ตัดมาอาบน้ำคำมากไอ้น้อง
นี่มึงยังหลับอยู่อีกเหรอเนี่ย
คนเหี้ยเลยก็อาบน้ำแม่งแต่ได้แต่ได้เย็นจนค่ำ
ไอ้คุณลูกน้องครับ
อาบหรือชักว่าวไอ้เหี้ย
ตื่นได้แล้ว
อาบตั้งแต่เช้าจนค่ำเอาเอาเข้าไปเอาตบเข้าไป
อาบน้ำ นี่กูพูดดีๆด้วยนะ
ครับพี่ชาย
สรุปตบจริงเหรอเสียงเมื่อกี้
ตบตบจริงไอ้เหี้ย
อ๋อ
ตบจริงทุกฉากนะ
เร็ว ไปเปลี่ยนชุดด้วยเฮีย นี่ยังดีนะที่มึงเตรียมของให้กู
โอ้ย ตอนนี้เลยเหรอ
แม่ก็บองตีหัวมันกูแม่
เออ
ครับ
เปลืองน้ำ
ครับ ได้เลยครับ
เหนียวชิบหาย ล้างเกือบไม่หมด
พี่ครับ
อืม
มีจดหมายส่งมาหาพี่อ่ะ ใช่กระเทยคนนั้นปะที่พี่ส่งจดหมายไปหาเขาบ่อยๆอ่ะผมเห็น
จะเคยพ่อมึง
เนี่ยนี่ก็ตีจริงนะ
กูไม่เห็นพี่อ่ะ
เออ
แล้วโห
อันนี้โน้ตบุ๊กกูนะ
ถ้าไม่ติดว่ามึงแฮกระบบรัฐบาลได้นะกูไม่เอาไม้บนมือขวากูหรอก
จริงเหรออันนี้โน้ตบุ๊กเหรอ
เออ ที่อยู่บ้านบักเต้
ครับพี่เจียมกะลาหัวมาก็ดี
แล้วจดหมายเขาว่าไง
อ๋อไอ้เครื่อง
มึงจำไว้ในกมลสันดานของมึงว่าถ้าไม่ใช่ว่ามึงมีความสามารถ
ใช่สีขาวเนี่ย
มึงโกออกแล้ว
อืมมันทำอะไรไม่ได้หรอกมัน ไอ สาม
สรุปแม่งไอ้เหี้ยแม่งไปโฟกัสโน้ตบุ๊กซะแล้วไอ้เหี้ย
ครับพี่แล้วในจดหมายเขาว่าไงครับ
อืม
เขาบอกว่าอ่า ถ้าเกิดว่าชนะเกม
มัน F
เขาจะให้กูสิบล้านโอ้สิบล้านเลยเหรอพี่แล้วมีส่วนแบ่งของผมนะมีเฮียแล้วกู
มัน F ประมาณ สามจุดหก มัน F สามเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าเออมันมันถึงมันถึงทนอยู่
แล้วค่าเดินผมอะ เดินกลับไปเอาไอ้บ้านพ่อนู่น
ดูคลิปดูคลิป
แล้วค่าแล้วผมเอาจดหมายมาส่งให้พี่มีมูลค่าตั้งสิบล้านผมไม่ได้อะไรเลยอะพี่
ไปโน้ตบุ๊กซะแล้ว
ไม่ได้จริงๆเหรอ
ความพยายามของเฮียโบ
นี่ละเรียนหนังกูมีสคริปต์ หนังแฉไอ้เหี้ย
เอ้าพี่ ขยำทิ้งทำไมอ่ะจดหมายมูลค่าสิบล้านเลยนะ
สิบล้านเลยนะ
สิบล้านเนี่ย
นี่ล้านเลยเหรอพี่
กูว่ามันตัดช้าไปนิดหนึ่ง
ชาชาชาบชาบโอเนี่ยกูชอบเป็นการส่วนตัว
เออกูกูว่าฉากของโบมันตัดช้าไปนิดหนึ่ง
เป็นไปไม่ได้ แต่ตายไปแล้ว ใช
น่าจะตัด่ตอนเอาหัวมันโขกพอดี
แปลกใจนะ ฉันแปลกใจ
นี่นี่ฉากฉากนี้กูชอบเป็นการส่วนตัว
ภาพ
เออโอซีเกมใช่ไหมนี่
เออ
เรื่องมันยาวเพื่อน
ฉันเข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ชอบไหม แสงสวยดี
ที่ทำใจกับสิ่งที่เสียไป
เสียงผ้าม่านนะ
แสงสวยดี
แต่นายก็ได้โอกาสแล้วนี่
เสียงผ้าม่านแต่
เออ
เป็นกำลังใจ
แต่ก็เปิดแต่ก็เปิดโปรเจคเตอร์เหมือนเดิม
ในสู้ ได้ ที่ไม่ตาย ไม่เหมือนกับฉัน
ฉันขอโทษที่ช่วย
แล้วไปยิงนกมากินนี่
นายแค่ต้องการเวลารักษาจิตใจ
นกกระยาง
นะฉันไม่แค่อดีต
ดูคลิปไอ้เหี้ย
อย่าไปจำมัน
ตากูอยู่นกกระยางแล้วเอา
เดินออกไปประตูนั่นสิ นั่นคือโอกาสแก้ตัวของนาย เฮ้ย โชคดี
ทำไมกูได้ถึงเสียงตอนเบื้องหลังวะ
เมื่อกี้บักเต้ใช่ไหม
ใช่
สรุปฉากบักเต้แม่งยังไม่ได้ออกสักฉากเลย เอ้ยออกอยู่ฉากเดียวเนี่ย แป๊บเดียวเนี่ย
ของบักเต้อะจริงๆจะได้ออกอยู่แต่ว่าอ่าบักแทนกูไปหาคลิปที่บักแทนถ่ายให้ไม่เจอเหี้ยกูโหลดไว้ไม่ทัน
เออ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 เสียงหัวใจเสียงหัวใจ ไอ้ไอ้คลิปนั้นอะ
เออ
คลิปรีดหน้าบักเต้อะ
อันเดียวกันไอ้เหี้ย เสียงเดียวกัน เราเรามาเรามาพูดอะไรที่มันมีสาระเดี๋ยวมา ย้ายมาทางหันหน้ามาทางนี้เรามาพูดเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ฉากเนี้ยกูไม่ได้ถ่ายฉากบักโอดิกูไม่ได้ถ่ายกูตั้งกล้องทิ้งไว้กูกูหลับไอ้สัตว์กูเฮง
เออ
จำได้
เราเรามาพูดอะไรที่มันมีสาระกันดีกว่าเว้ย
อืม
ขอขอมุมขอมุมของมุมของพูดพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
บุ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 
ขอมุมมองของตากล้องหน่อยครับคิดว่ายังไงภาพรวม
ขอมุมมองเหรอ
เออขอขอแบบวิธีคิดหน่อยวิธีคิด วิวิพากษ์งานออกมาหน่อยว่ามันดีไม่ดียังไงอะขอข้อดีหน่อยขอข้อดี ขอข้อ
ข้อดีเว้ย
ข้อดีข้อดี
มุมสวย
เออ
มุมสวยแสงดี
เออ
ถ่ายโอเค
เออ
ติดอย่างเดียว ติดเล่นไปหน่อยเสียเวลา
เออเออ เออเสียเวลาจริงแค่แล้วแล้วแล้วข้อเสียข้อเสีย
บางฉากมันยังไม่ค่อยกระชับด้วยแหละ
อืมและและแล้วและและคิดว่าเราปรับแก้ไงดีครับคุณอิงครับเราปรับแก้ไปยังไงดีเรามีอะไรแนะนำไหมครับ
ปรับแก้เหรอ
เออ
อันดับแรกอะใครไม่มา ใครใครมาช้ามาไม่ทันโดนน้ำปลาไอ้สัตว์
โอเคโอเคอันนี้ก็คือมุมของอิงนะอันนี้คือเรามา react ในมุมของอิงเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นในมุมของใครเชื่อเถอะไอ้เหี้ยวิธีคิดไม่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนมันคิดยังไงกับไอ้คลิปนี้ซึ่งของอิงเรามันก็มีมีอยู่แต่ว่าไม่ได้ลงอะไรละเอียดมากเพราะว่า ตากล้องอะนะไอ้เหี้ยก็วิเคราะห์ในในมุมของตากล้องกันแหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออันนี้นึง
อืม
ขอแบบทีละฉากชอบฉากไหนสุดขออันนี้ชอบฉากไหนสุด
ชอบฉากไหนสุด ฉากไอโอ
เออ
แสงชอบเพราะแสงมันสวยกับ ตอนฉาก ฉากกูตรงมันถ่ายไลท์ดิมพอดีอะเดินผ่านแสงแล้วมันสวยพอดี
เออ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 ใช่ใช่ใช่เอ๊ะ
ชอบแค่สองฉากนี้ ส่วนส่วนฉากเกลียดคือฉากขับรถ
อืม
กล้องสั่นยิบหายเลย
ธรรมดาไลไอ้ไลอะไรนะ
หืม
ไลอะไรนะตรงที่มึงเดินผ่านแสงอะ
ไลท์ดิม
ไลริมไลริมคืออะไร
ไลท์ริมคือแสงที่ผ่านจาก ตัวแบบแล้วมันจะเป็นขึ้นเป็นขอบขอบของร่างกาย
อ๋อเอ้ยมีความรู้ไว้เอ้ยกูชอบกูชอบกูชอบไอ้เหี้ย <laughs> ช่องเราให้มีความรู้หน่อย ส่วนไอ้พวกการจัดแสงจัดอะไรมึงว่ามันมันยังเข้าไหมอันนี้เอ้ยกูถามจี้ <laughs> กูถามจี้เลยนะ ไอ้พวกการจัดแสงอะไรมันเข้าไหมบางฉากเพราะกูรู้สึกว่าในมุมคนตัดต่อกูบางฉากกูฝืนแสงไปหน่อยบางฉากอะ
จะ ถ้ามันไม่เทาถือว่าใช้ได้
ถ้ามันไม่เทาถือว่าใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ แบบว่าเออถ้ามันมองไม่เห็นน้อยถ้ามันไม่เทานี่โอเค
อืม
แต่ว่าถ้าฉากไหนมันมองเห็นน้อยเพราะมันเป็นฉากมืดมันก็ควรทำความเข้าใจกับมันหน่อย เพราะว่ามันถ่ายยากจริง
เออเออเออโอเคโอเคใครมีความรู้หน่อยโอเคสำหรับสำหรับในมุมมองของจ่าอิงก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปดูในมุมมองคนอื่นเดี๋ยวผมจะลองถ่ายแยกในมุมของผมนี่เป็นคนตัดดูเหตุผลแรกที่ผมยังไม่ถ่ายของตัวเองก่อนเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอาการอวยงานตัวเองนะ <laughs> เดี๋ยวมันเกิดอาการอวยงานตัวเองอะนะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ก็คงในมุมมองของอิงก็คงจะมีประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปดูในมุมมองคนอื่นแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอามาตัดรวมไงเออหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากมีคลิปเยอะก็แยก
ๆอืม
มุมอิงมุมเต้มุมเอกมุม
แยกแม่งแยกเลย
แยกแม่งเลยเฮีย เน้น reuse ไอ้เฮียช่วงนี้เวลาถ่ายยังไม่มีด้วยสัตว์ โอเคไปดูของต่อคนต่อไปกันเลยไป